ครับผมสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับไทยจุฬานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู ของเก่านะครับ ของเก่าของโบราณนะครับ เป็น ของปู่ผมเองนะครับ เป็นหน้าไม้นะครับ หน้าไม้ซึ่งทำจากไม้พยุงนะครับ เป็นไม้พยุงล้วนๆทั้งส่วนหัวตรงนี้แล้วก็ส่วนขานะครับ คือตรงนี้เรียกขามันนะครับ คันตัวนี้นะครับ ก็เป็นไม้พยุงทั้งนั้นนะครับ สมัยก่อนเขาจะเอาไม้พยุงนะครับทำที่เห็นค่อนข้างเงานี่คือผมเพิ่งจะเช็ดน้ำมันมะพร้าวไปนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีแต่ฝุ่นทั้งนั้นนะครับ ครับช่วงนี้ก็ พอดีเหมือนว่า กล้องผมค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ คลิปเดินป่าเดินเขานะครับ โหลดไปก็ไม่สมบูรณ์นะครับ2คลิปแล้วนะครับ ก็เลยวันนี้มาคั่นรายการด้วย หน้าไม้โบราณดีกว่านะครับ เป็นหน้าไม้ของชนเผ่าภูไทยนะครับ เป็น ชนเผ่าภูไทยสมัยก่อนนะครับ ดูใกล้ๆครับจะมีลายนะครับ ลายก็ง่ายๆครับผม อาจจะตีลายมาด้วย เหล็กที่เจียแต่งขึ้นรูปเป็นสามเหลี่ยมนะครับ สับลายลงไปนะครับ ตรงส่วนหัวของหน้าไม้นะครับ เป็นหน้าไม้ชนิดหัวง่ามนะครับ เขาเรียกว่าหัวง่ามนะครับ หน้าไม้รุ่นนี้ เพิ่งจะเอามาเช็ดน้ำมันนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยจะกล้ายิงเท่าไหร่นะครับ จริงๆ ถ้าจะยิงลองมันก็ แต่ก่อนผมก็ยิงอยู่นะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้ใช้งานมา2 ปีแล้วนะครับ เป็นของปู่ผมนะครับ ตัวนี้ นานแล้วนะครับ30 กว่าปีนะครับ ถ้าปล่อยแบบธรรมชาติมันก็คงจะหมดความเหนียวของเนื้อไม้แล้วนะครับ แต่ว่าเคล็ดลับของ คนโบราณเมื่อก่อนนะครับ เคล็ดลับคือการคืนความเหนียวให้กับเนื้อไม้ก็คือเป็นการเช็ดน้ำมัน มะพร้าวนะครับ เอามะพร้าว ห้าวมะพร้าวแก่นะครับ มาขูด มาคั้นเหมือนคั้นกะทิธรรมดานี่แหละครับ เอาไปแกงจนแห้งจนมี แบบ เกิดเป็นน้ำมันนะครับ เป็นการสกัดน้ำมันแบบโบราณนะครับไอ้สายตรงนี้เป็นทำมาจากเถาวัลย์นะครับ ทำมาจากผู้นะครับ เป็นเถาวัลย์นะครับ ส่วนสายเนี่ยถ้าอยากจะให้แข็งนะครับทนก็ต้องเอาใบย่านางดิบนะครับมาถูนะครับ มันก็จะเกิดความดำนะครับจะเกิดความแบบเหมือนเคลือบแข็งนะครับ เราใช้ใบย่านางเคลือบแข็งนะครับ ในตรงนี้ กงให้ดูพอกงได้นะครับ เช็ดน้ำมันเพิ่งจะเช็ดไปนะครับแต่ว่าถ้ากงเสร็จแล้วลั่นไปเนี่ย คงจะไม่เหมาะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมเหนียวไกลไปแล้วเนี่ย ไอ้ส่วนข้างในตรงนี้นะครับมันอาจจะร้าวนะครับ มันต้องให้ น้ำมันเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อไม้เยอะๆก่อนนะครับ ถ้าเราจะใช้จริงๆเราต้องเช็ดประมาณ เช็ดเช้าเช็ดเย็นนะครับวันละ2 ครั้งเช็ดสัก3 วันนะครับแล้วค่อยทำลูกดอกนะครับเหลาลูกดอก แล้วก็เอาไปยิงหนูยิงอะไรได้นะครับ แต่ก่อนผมก็ใช้ยิงหนูนะครับ ไป คนอีสานเขาเรียกแอลหนูนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะมีชันโรงนะครับชันโรงหรือว่าขี้สูตรนะครับตรงนี้ติดเพื่อความเหนียวนะครับ คือถ้าโดนหมอกโดนอะไรเวลาหน้าหนาวก็ใช้ไฟแช็กลนๆหน่อย มันก็จะ เปื่อยแล้วก็เหนียว ช่วยไม่ให้ลูกดอกของหน้าไม้ตกนะครับเวลาเรายิงในลักษณะชันลง แบบนี้นะครับถ้าเราเดินตามริมห้วยริมหนองแล้วเจอกบนะครับ แล้วเวลาเราจะยิงนะครับ กันไม่ให้ลูกของมันตกนะครับบางทีเราไปแอลหนูนะครับ หนูพุกเนี่ยมันวิ่งเข้ามาเวลาเรายิงในลักษณะชันๆอย่างนี้นะครับบางทีมันอาจจะทำให้ลูกดอกมันร่วงนะครับก็เลยต้องมี ขี้สูตรติดไว้นะครับ บางคนอาจจะงงว่าแอลหนูทำยังไงนะครับ ก็ทำเสียงล่อนะครับทำเสียงเหมือนหนูกัดกันนั่นแหละครับ เวลาหนูวิ่งมาเราเจอแล้วเราก็ยิงนะครับเป็นกลางคืนนะครับเวลาเราไปนะครับ ปีสุดท้ายที่ผมใช้ไอ้เจ้าหน้าไม้ตัวนี้ยิงเนี่ย ผมกำลูกดอกไว้ในมือ นะครับสี่ลูกนะครับ ลูกดอก4 ลูกผมก็ยิงหนู ยิงตัวแรกนะครับมันก็วิ่งมานะครับ แล้วก็ยิงตัวที่สองตัวที่สองร้องตัวที่สามก็วิ่งมา ยิงตัวที่สามตัวที่สี่วิ่งมาผมก็ยิงอีก ทีนี้ลูกดอกหมดนะครับก็เลย วิ่งขึ้นไปเอาที่เถียงนาแต่พอกลับลงมามันก็ไอตัวที่ห้ามันมามันก็ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดผม เอาลูกดอกไปเยอะกว่านั้นผมว่าผมอาจจะได้มากกว่านั้นนะครับข้อดีของ ไอ้เจ้าอาวุธโบราณตัวนี้ก็คือ เวลาเรายิงนะครับมันจะไม่เสียงดังเหมือนปืนแก๊ปสมัยนี้นะครับ เวลายิงหนูนะครับหนูก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับยิ่งร้องก็ยิ่งเข้ามานะครับ อย่างเวลาเราไปแอลหนูอย่างเงี้ยนะครับ เวลาหนูมาเราก็จะยิงนะครับยิงแล้วก็ หนูก็จะร้องทีนี้เราก็ไม่ต้องทำเสียงหนูแล้วนะครับในปากนะครับ ก็เอาเสียงหนูแท้ไปเลยพอหนูวิ่งมานะครับเราก็ยิงนะครับยิงต่อได้เรื่อยๆเวลาเจอนกที่เข้าไปกินผลไม้ ป่านะครับผลไม้สุกในป่านะครับเราก็ใช้ตัวนี้ยิงนกก็จะไม่แตกนะครับ เข้าหลายๆตัวก็จะอยู่ให้เรายิงได้ตลอดนะครับในการล่าเมื่อก่อนนะครับ สมัยก่อนนะครับนิยมเหน็บใส่จักระแลแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินจูงวัวจูงควายนะครับ ต้อนฝูงวัวฝูงควายนะครับเข้าบ้านนะครับตอนเย็นๆก็จะมีแต่แบบนี้นะครับคนแก่เมื่อก่อน ครับผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่อยากจะให้ดูของเก่าโบราณนะครับของหายากนะครับ เป็นหน้าไม้ชนิดหัวง่ามนะครับของชนเผ่าภูไทยนะครับ ชนเผ่าภูไทยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นหน้าไม้นะครับเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่ปู่ผมนะครับ ก็ทุกวันนี้ผมก็ใช้ทั้งโชว์แล้วก็ถ้าจะไปยิงกันจริงๆ ก็ได้อยู่นะครับยิงหนูยิงอะไรอย่างนี้นะครับ ครับผมก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิป พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในรูปแบบของวิถีชีวิตนะครับของ คนชอบเดินป่าเดินเขานะครับอาจจะมี อาวุธอะไรอย่างนี้นะครับอาวุธโบราณนะครับมานำเสนอนะครับ คือชอบในแนวนี้ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ ฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ